เออ ลำดวนตอนนี้มีบวกหกแต้มแล้วครับ ส่วน ที ที เอส มีอยู่สามแต้มฮะ อ่าแล้วชนะแบบนี้มีหกแต้มครับแต่ผลต่างประตูได้เสียนี่บวกเก้าไปแล้วครับโอ้โหประตูสูงเหลือเกินครับ เป็นครับจะเป็นอะไรที่ชาก็ยิงไปมาจังหวะนี้ น้ำหนักเบาไปนิดนึงครับอาได้ครองเกม พี ที เอส เจาะมาตรงกลางครับเจ้าเบคอนจะให้ด้านข้างเออยังไปติดกระดุมยาวมาอีกทีก็มาเอาคุณโค กดแจ้งเตือนไว้ ครับมีข่าวสารประชาสัมพันธ์ก็จะประชาสัมพันธ์กิจกรรมด้านกีฬาทางเพจนี้นะครับ เอาฮะมาชมเกมกันต่อลูกนี้ปั๊มบอลอยู่กึ่งกลางสนามครับ ด้านข้างได้ลากเลยมาโอ้โหแต่บอลยาวไปหน่อยครับตัววิวเอาครับจะได้รุกขึ้นมาครับปัญญธรให้มาด้านหน้าลูกนี้ปั๊มบอลเบคอน เอาครับปวดมาจังหวะนี้ธีรพัฒน์หาบอลยังไม่เจออาครับได้พลิกได้ลากเลยไปตรงกลางยังไม่มีใครอะ บอลคืนหลังมาได้เคลียร์ยาวๆมาก่อนครับ เอามาตรงกลางจะสวนกลับมาลูกนี้ช่องนี้ยังไม่มีไปแล้วไปแล้วหมายเลขเก้าแล้วบอลยิงสับไปลูกนี้ยังไงโอ้โห มาริมเส้นมองเพื่อนด้านในแล้วจะเปิดโอ้โห เปิดมาเสาแรกอ้าวยังได้เคลียร์ตรงมาตรงกลางอ้าวครับลำดวนจะสวนกลับมาออกมาด้านข้างอ้าวมาแล้วครับมีธีรพัฒน์ยืนรออยู่ลูกนี้โอ้โหจังหวะเข้าบอลถึงเร็วกว่าครับ เอาครับปั๊มบอลอยู่ลูกนี้เอาครับเกี่ยวบอลมาได้ธีรพัฒน์จะไปตรงกลางโอ้โห เข้าเปิดซิ่งเร็วเหลือเกินครับ ลำดวนเอาออกมาตามช่องเอายังเกี่ยวบอลไม่ได้ออกมาด้านข้างโอ้โหจะให้เพื่อนไม่ถึงครับเอาครับจะสวนกลับออกมาลูกนี้ตัวสุดท้ายยัดด้านในยังไงจะโอ้โหหัวทิ้งมายาวๆก่อนนะ บังบอลได้ดีครับเจ้าเบคอนนะเอาไปครับเจ้าบ่าปั๊มบอลหลุดมาด้านข้างโอ้โหต้องเจ้าเบคอนเนี่ย จับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับเอาครับตรงกลางยังเก็บไว้ได้จะให้เพื่อนช่องนี้ ยังไม่มีจะให้เพื่อนโอ้โหแล้วให้มาดีครับช่องนี้เจ้าวิวจับบอล control บอลยังไม่ได้เอาครับใช้ส่วนหนายังได้เปรียบโอ้โห จังหวะดึง น้ำโมครับ มาดูว่าจะทำได้ดีหรือเปล่าจังหวะนี้ครับ หวดขึ้นมาลูกนี้อ้าวครับโอ้โหจับบอลกระชอกออกมาจะซ้ำโอ้โหยังไม่มีช่องฮะเปิดคัดมาตรงกลางวันนี้เปิดยิงมาโอ้ยโอ้โห จับบอลพลาดไปเปิดมาเบิ้ลสั้นๆ ให้ย้อนมาตรงกลางดีด้วยอาครับจับได้พลิกจะตั้งป้อมยังไม่มีช่องได้หัวตาเลยเนี่ย ยังเซไม่ได้ยัดมาอีกทีแต่หน้าไม่มีใครโอ้โหเกตครับโอ้โห เจ้าเบคอนนะไปแล้วครับทะลุช่องมาลูกนี้ได้เคลียร์อาครับจะได้พลิกสวนกลับมาบ้างแต่บอลยาวไปอีกครับอาครับเบคอนได้ลูกมาจังหวะนี้ออกไปทางด้านริมเส้นนาโมกาพลิกมาจังไงหลักจังดีจะหัวโอ้โหยังไม่มีโอกาสครับอาครับจะสวนกลับเปิดมาตรงกลางโอ้โหแดนกลางนี่เป็นทางด้านทีเอสเก็บเล่นได้หมดเลยฮะอาครับจะหวดมาเจ้าวิวมองเพื่อนอยู่อู้ยังเปิดไม่ได้ครับโอ้หลักไม่ดีอาครับยังลุกมาเล่นต่อให้มาสั้นๆมาตรงกลางเจ้าเบคอนยิงลูกนี้โอ้ เปิดโด่งขึ้นมาลูกนี้เกี่ยวบอลไม่ติดได้ยิงยัดมาผู้จับตัวยังครับลูกนี้จะสับอีกทีก็ยังเอามาอู้ตัวสุดท้ายยังยืนถูกที่ถูกเวลาครับแล้วเปิดมาเอาครับธีราพัฒน์ยังไงวิ่งไปกดดันเบสซิ่งจังหวะสุดท้ายโอ้โหเจ้านาโม พิชยาพักครับโอ้โห วันนี้มาเป็นห้องเครื่องของทางด้านศูนย์ศูนย์ สกอร์ออกมาแบบนี้ผู้จัดการทีม ทางด้านตะเคียนนี่ ยิ้มมุมปากแล้วครับโอ้โหโค้ชตั้มครับ เป็น จี ดี เอส ครับจะได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ ยิงซัดไกลมาจังหวะนี้อู้โดนดักไว้แล้วอ้าวแล้วตามมาสามดาบสองโอ้โห โอ้หน้าเป้า ของ ที ที เอส โอ้เอาละได้เคลียร์บอลออกมา อีกได้หวดหนุนขึ้นไปครับกวินวัฒน์ ยังอู้โหแม่นด้วยครับอาครับอู้จะให้ทางด้านเจ้าเบคอนอาครับมานะโม อู้จะเหลียงหลบยังไม่ผ่านแล้วก็โดนปั๊มบอลมาเกี่ยวบอลยังติดอยู่อาครับมาแล้วด้านข้างมีเพื่อนยังไม่ให้พลิกมาออกไปด้านข้างพิชยพัฒน์ปองเพื่อนแล้วยังไม่เปิดครับเปิดยัดมาด้านหน้ายังได้พิงลูกนี้เบิ้ลขึ้นหลังมายังไงจะง้างยิงมาโอ้โห เอาครับหนึ่งสองจะเบคอนให้มาช่องนี้ ตัวสุดเอาพิทยาพัก โอ้โหเร็วคลึงบอลจังหวะนี้โอ้โห ยอมแล้วเอาครับ พักบอลย้อนขึ้นหลังมาลูกนี้อ้าวไปกาการอ้าวก็เปิดช่องมาอาธีราพัฒน์ถึงบอลก่อนแล้วเนี่ย ให้สัญญาณมือแล้วก็เปิดโค้งขึ้นมาลูกนี้โอ้ยจะโค้งไม่โดนครับทางด้านธีรพัฒน์ยิงสวนมาแถวสองลูกนี้เกี่ยวว่ามาได้โอ้โหจะเบคอนต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนมาเอาเข้าไปแล้วห้องเครื่องกับพิทยาพักปาเบคอนเปิดลูกนี้ยังไม่ผ่านโอ้โหดูพลิกจังหวะนี้โอ้โห หลังอะไรลูกนี้หลุดมาผู้จับตู้ต้องเคลียร์ สั้นๆขึ้นมาครับอืม เอาละบอลปิ้นไปถึงตรงกลางน้ำหมูยังไม่มีจังหวะเอาครับ ยิงไกลส่องมาจังหวะนี้ผู้สับตู้ เอาครับมาถึงพิทยาพักลูกนี้แต่บอลยาวไปหน่อยเอาถึงเส้นหลังจะได้เคลียร์ไปลูกนี้จังหวะสุดท้ายยังยังโอ้แล้วทิ้งมาที่ว่างลูกนี้แถวสองโอ้ยยังไม่มีโอกาสจะได้สับครับเอาครับเบียดบังลูกนี้ เดี๋ยวป่าลูกนี้ได้ปาดโอ้ยซุปเปอร์แล้วก็ ที ที เอส ก็จะมีอยู่สี่แต้มครับ โอ้ต้องไปดูคู่ของทางด้าน ตะเคียนเลยฮะ โอ้ว่าจะทำผลงาน ได้ดีหรือเปล่าครับ โอ้โห